ใบไม้มันร่วง หาเห็ดนั่น เห็ดเหิดพี่น้อง ป่านี่เห็นว่าพอมันออกอยู่ แถวยายพรเคยเก็บมันก็อยู่ไกลเนาะ แถวนี้เรายังไม่เคยเจอเห็ด ป๊าด ยุงคือหน้ามึนแท้ เฮาตีงอยู่มันก็มาจับมือเฮา เอาฮอดถนนแล้วเด้พี่น้อง อันนี้ดิ ทางจักรยาน ย่างไปย่างมาก็ทางจักรยานแล้ว ทางจักรยาน อันนี้คือให้จักรยาน อันนั้นคือคนย่างแล่นออกกำลังกาย อันนี้คือถนนจักรยานนะคะ แล้วเขาก็จะย่างอ้อมไปทาง ยุงมันมากัดมือเฮา แล้วก็จะเดินไปตามทางนี่แหละพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน จะได้เห็ดอะไรเพิ่มไหม เนี่ย ทักแคนทาเลน มีอยู่สองดอกพี่น้อง โอ้ย ยุง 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 โอ้ย ยุง ได้ เบิ่งแหน่แคนทาเลน เขาคือบ่เก็บ ฝรั่งเขาเจ้าบ่เก็บแหม หมาเหี่ยวบ่นอนี่ ฝรั่งไม่เก็บอะไรเด้อ ดูสิ เกิดข้างทางเนี่ย โอ้ย สร้างว่าแท้ ฝรั่งบ่เก็บแหมพี่น้องเอ้ย เอาเก็บ <laughs> โอ้ย อันนี้มนุยปุ้ย จักรยานถีบ จักรยาน จักรยานเหยียบดิหนอ เออ มีบ่ในนี่หมู่มันน่ะ โอ้ย เนี่ยเห็ดแดงสวยมากเลยนะ เนี่ย โอ้ยเนาะ มึงเนี่ย งามแฮง อ้วน ดอกอ่อนๆ มันน่ะ โอ้ย แต่ยายพรบ่เอา เก็บขึ้นมาซื่อๆ เดี๋ยวบ่เอา โอ้ย พุ้นน่ะ เต็มอยู่ข้างทางย่างนี่ล่ะ อ๋อ ข้างทางบ่ย่างดอก ข้างจักรยานเด้นี่ ถนนจักรยาน ทางคนย่างอันสิมี <laughs> จูงหมาเหี่ยว แต่ว่าอันนี้บ่มี อันนี้ ป๊าด เห็ด คือเห็ดคกบ้านเฮาแหมพี่น้องนี่ มันเน่าเนาะ เห็ดคกเห็ดสากแหมจ้ะ ดู เน่าเป็นแถวค่ะ เน่าเป็นแถวค่ะ แต่ว่าดูสิ อันนี้กินได้ไหม เอากินได้อยู่ แต่ว่ามันดอกเน่า นี่ก็เห็ดเผิ้งพี่น้อง เฒ่า เป็นแถว เป็นแถวนะคะ นั่นก็เห็ดผึ้ง เฒ่าเป็นแถวเลย เฒ่าเป็นแถวเลยจ้า เห็ดเฒ่าพี่น้อง เน่าเป็นแถว จะมันเห็ดหยังดอก ไม่รู้เห็ดอะไรนะ เน่าเป็นแถวเลย เป็นแถวเลยพี่น้อง โอ้ย เขาเน่าเป็นแถวเลยนะ เนี่ย ข้าวเน่าเป็นแถวเลยจ้า นี่จ้า เป็นแถวเลย เป็นแถวเลยจ้ะ เบิ่งแน่พี่น้อง เห็ดหน้าแลหน้าดำ เห็ดอีหยังก่อน บ้านเฮาเอิ้นเห็ดหน้าแลแหม เบิ่งแน่ ดอกบักใหญ่หนึ่งสองดอกซ้อนกันอยู่พุ้น ป๊าด ดอกใหญ่แฮงพี่น้องเอ๋ย พุ้นนะ ดอกบักใหญ่ เห็ดนี่ก็แซ่บอยู่เด้จ้ะ ดอกใหญ่มาก นี่มันเห็ดอีหยังล่ะพี่น้อง เป็นแถวเลยนี่ก็เลย ป๊าดตัว เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งดอกตุ้มๆ มันงามแฮง พุ้นน่ะ ดอกตุ้มๆ มันน่ะ แต่ว่าเป็นเห็ดไตเบื่อล่ะ กินบ่ได้ กินไม่ได้นะคะ โอ้ พี่น้องจ๋า มาเบิ่งเห็ดละโงกแหม อันนี้รูปร่างหน้าตาเขาคือเห็ดละโงกบ้านเฮาเลยเด้ แต่ว่าอันกินบ่ได้นี่ มึงเนี่ยกำลังโผล่ขึ้นมา พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เต็มอยู่ อันนี้คือ poison poison อันนี้คือกินบ่ได้ค่ะ กินแล้วอันตรายค่ะ นี่ เต็มเลยนะคะ เห็ดละโงก ดอกท่อกระด้าง ดอกท่อกระด้ง พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เต็มอยู่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แม่นเบิด เบิ่งแน่ งามแฮง คือเห็ดละโงกบ้านเฮาล่ะ แต่มันกินบ่ได้ มันเป็นเห็ดพิษจ้า อันนี้เห็ดพิษนะคะ กินไม่ได้ค่ะ เนี่ย ดอกหนึ่งกำลังขึ้น โอ้ย ไข่มันกำลังขึ้นพี่น้อง อ่ะ ให้เบิ่งนี่ นั่น หลายแหม มันจะขึ้นเป็นดงเลยเด้ เห็ดอันนี้ก็เลย เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้นะคะ เห็ดบักนาว ยายพรบ่เคยกินเด้อ เห็ดบักนาว นี่เด้ เห็ดบักนาว นี่แม่นบ่ แม่นเห็ดบักนาวบ่ บ่แน่ใจ โอ้ อันนี้เห็ดเผิ้งจ้ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดเผิ้ง โอ้ย แต่ว่ามีหนอน เสียใจค่ะ มันเป็นหนอนลูกเล็กๆ อยู่ แต่เป็นหนอน ย่างมาทางนี้ เห็ดมะนาวก็แซ่บพะนะ แต่ยายพรยังบ่เคยกิน พี่น้องจ๋า พู้น นี่เห็ดแครอทจ้ะ นี่เห็ดแครอท ยายพรบ่เคยกิน ยายพรกะสิบ่กิน บ่เก็บ เดี๋ยวมาเบิ่ง โอ้ย อันนี้ก็เห็ดพี่น้อง เนี่ย นี่ไง อันนี้ก็เห็ดดอกบักใหญ่หนึ่ง นี่ไง จักเห็ดอีหยัง เห็ดอะไรกินไม่ได้ เฮาบ่เคยกิน บ่เก็บ เห็ดอะไรเนี่ยเกิดเป็นแถวเลยนู่น ยาวไปพุ้น แต่ว่ามันกินบ่ได้ บ่ฮู้จักก็บ่กิน โอ้ ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่า จิตตะแด เน่าเต็มเลย Titta เบิ่งดอกนี่งามพี่น้อง มันตุ่มๆ อยู่ สวย บ่ฮู้เห็ดหยังบ่ กินบ่ได้ดอก สวยค่ะ ดอกนี่คือสวยแท้ สวยงามเลยเนาะค่ะ อันนี้นี่ ดอกอ่อนๆ เพิ่นนี่ นี่ ดอกอ่อนๆ เห็ดนี่ก็กินได้อยู่เด้พี่น้องเนี่ย โอ้ย ดอกอ่อนๆ ก็หนอนกินพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย ดอกบานๆ เห็ดเหิดทันได้ออกอยู่พี่น้อง เน่าเป็นแถวเลย โอ้ย มีแต่เห็ดเน่า ไปเมือ กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่าค่ะ กลับบ้านดีกว่าพี่น้อง พ้อแต่เห็ดเน่าค่ะ โอ้ย หญ้านี่ย่านบักเห็บหลาย ฮ้อนเนาะ ลมบ่มา บ่มีลม ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ที่เฮาเก็บมาเมื่อกี้พี่น้องได้ส่ำนี้ล่ะ อันนี้ก็เห็ดเหลืองเนาะ เห็ดมันปู อันนี้ก็เห็ดหนังไก่ ไว้ผัดกะเพราพี่น้อง เดี๋ยวยายพรไปล้างทำความสะอาดก่อนจ้ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า